สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์ วันอีสเตอร์ทำอะไรกัน วันนี้คือวันหยุด วันหยุด holiday กับวันหยุดโควิด อย่าเอามารวมกันนะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นวันหยุดยาว <laughs> ทำให้มันสั้นๆพอ วันหยุด วันนี้จะมาทำขนมปังโฮมเมดกับวันอีสเตอร์ อาหารวันอีสเตอร์ เราก็จะทำ leg of lamb ก็จะเป็นขาแพะอบนะคะ วันนี้ออมไม่ได้ทำ คุณนายโนมาทำเป็นขนมปังวิทโนมาเรามาดูกันค่ะ เราจะทำขนมปังที่บ้านเราเนาะใส่แป้ง What is name of this flour?
Self-raising flour.
ไม่รู้นะคะ <laughs> นี่นะคะคือแป้งทำขนมปัง โอเค how many cup?
Four.
ใส่ลงไปสี่แก้วนะคะ Noma, say something. What you gonna make today? Huh? For Easter day?
Make nice bread.
Oh, okay. วันนี้เราก็จะมาทำขนมปังโฮมเมดที่บ้านเรา ใช้แป้งอันนี้นะคะ แล้วก็ what is this for?
It's the same, but this one, white one.
Turn the other side so we can see. เป็นแบบนี้นะคะแป้งอีกอย่างหนึ่ง Move your hand. เป็นแบบนี้นะคะจะทำไม่นี่ครับ
One.
อันนี้ใส่ไปหนึ่งแก้ว แล้วเราก็จะใส่ how much what
Milk.
Milk. <laughs> How much for milk?
Half.
ครึ่งแก้วนะคะAnd then แล้วก็ผงยีสต์ผงยีสต์ let me see, let's show them. ผงยีสต์อันนี้นะคะ ใส่ลงไป how many spoon?
One.
หนึ่งช้อนชาหนึ่งช้อนชา teaspoon, 1 teaspoon. And then แล้วเราก็จะใส่
Sugar and salt.
ใส่น้ำตาล How much for sugar? เกือบครึ่งถ้วยนะคะ แต่ไม่ถึง ใส่ลงไปค่ะ ตามใจชอบ ไม่มีอะไรผิด มันแล้วแต่รสชาติ How many egg?
Four.
Four egg สี่ไข่สี่ฟอง แล้วแต่ อันนี้สูตรคุณนายโนมานะคะ <laughs> พี่เลี้ยงเอลี่ <laughs> Smile Noma don't make face <laughs> like angry face. <laughs> Okay, and then
Water.
โอเค แล้วโนมาก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ And then what to do what? Mix. นี่เราก็จะผสมส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ Do you put salt?
Yes.
You add salt already. How much for salt?
One spoon.
Teaspoon or
Spoon. Big spoon.
Tablespoon? ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ เมื่อกี้ไม่ทันเขา หย่อนเกลือลงไปแล้ว1ช้อนโต๊ะ One spoon แล้วก็ mix ค่ะ ก็ทำส่วนผสมให้เข้ากัน ค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนต่อไปนะคะว่าโนมาจะใส่อะไร ค่ะ ใส่น้ำลงไปค่อยๆใส่นะคะ ใส่ไปแล้วก็ผสมไปน้ำ1,500 มิลลิกรัมเนาะ แต่ว่าเรามาดูกันว่าโนมาบอกว่าใส่อาจจะไม่หมด เราค่อยๆใส่ค่ะ แล้วก็ค่อยๆผสมลงไป อาจจะใส่ 1,200 มิลลิกรัม แต่เราเตรียมน้ำไว้เฉยๆค่ะ เรามาดูกันว่าน้ำใส่ไปเท่าไหร่เนาะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ใครชอบแข็งชอบอ่อน <coughs> ชอบแบบไหน ลองทำดูค่ะ แต่อ้อมทำไม่เป็น อันนี้ให้คุณนายโนมาสอน ทำขนมปังที่บ้าน แต่อ้อมแล้ววันนี้อ้อมจะทำขาแกะขาแพะอบนะคะ เรามาช่วยกันวันอีสเตอร์ เดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อค่ะ มาค่ะ นางบอกว่าใช้น้ำไปแค่ 500 มิลลิกรัมนะ ใส่น้ำแค่ 500 มิลลิกรัมค่ะ ทีนี้แป้งตัวนี้มันจะมีความพิเศษที่ว่า ไม่ต้องทิ้งไว้นานมันง่ายต่อการทำเนาะที่บ้านเราไม่ต้องมารอนานหรือว่าอะไร อันนี้แป้งสำหรับทำขนมปังแบบ easy เลย And then how long we gonna
1 hour.
keep? Huh?
1 hour.
What?
1 hour.
1 hour to keep like this?
Oh, 10 minutes.
อ๋อโอเค แล้วเราจะพักแป้งไว้ 10 นาทีแค่นั้นค่ะ พักแป้งไว้แค่ 10 นาทีแล้วเราก็จะไปอบกัน มาค่ะ พักแป้งไว้ 10 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดู แล้วก็ปิดฝาให้สนิทเนาะ พักแป้งไว้ค่ะ ปิดฝาให้สนิทแล้วเดี๋ยวมาอบกันค่ะ เรามาดูกันค่ะ งุยขนมปัง หอมฉุยเลย สี glow and brown สีสันสวยงามน่ากินค่ะ ขนมปังแบบนี้ข้างในข้างนอกเขาจะแข็งนิดๆนะคะ ข้างนอกเขาจะแข็งแล้วก็ข้างในเนี่ยเขาก็จะนุ่มค่ะ เหมาะสำหรับทานกับเนื้อ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะ มาค่ะ มาเปิดขนมปัง หอมมากค่ะ หอมมาก สุกนะคะ ข้างในก็จะนุ่มๆ เด้งๆ อย่างนี้ค่ะ ฮะ ได้แล้ว เห็นไหมคะ ขนมปังโฮมเมด อันนี้อีกก้อนหนึ่ง ไว้มื้อค่ำสำหรับได้แล้วค่ะ ขนมปังอีสเตอร์เราเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็จบเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ